โปรไบโอติกจำเป็นสำหรับผู้หญิงมากกว่าจริงไหมคะ
เพราะผู้หญิงมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงมากกว่าผู้ชาย จึงมีความเสี่ยงลำไส้แปรปรวนมากกว่า และจากงานวิจัยยังพบว่าผู้หญิงที่รับประทานโปรไบโอติกเป็นประจำ มีสุขภาพดีและมีความสมดุลของฮอร์โมนที่ดีกว่า และโปรไบโอติกยังช่วยลดการติดเชื้อในช่องคลอด และสิวฮอร์โมนได้อีกด้วยค่ะ
พี่มดคะ กินโปรไบโอติกนานแค่ไหนถึงจะเริ่มเห็นผลคะ
สัปดาห์แรกโปรไบโอติกจะเข้าไปปรับสมดุลในลำไส้ อาการท้องผูก ท้องอืด และลำไส้แปรปรวนจะลดลงค่ะ สัปดาห์ที่ สองถึงสี่ ระบบขับถ่ายจะดีขึ้น และจะสังเกตเห็นว่าผิวพรรณดูใสขึ้น สัปดาห์ที่ สี่ถึงสิบสอง ระบบภูมิคุ้มกันจะดีขึ้น อาการอักเสบต่างๆในร่างกายจะลดลง โปรไบโอติกส์ต้องใช้เวลากินอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม เดือน ก็จะค่อยๆเห็นการเปลี่ยนแปลงตามลำดับที่ดีขึ้นค่ะ อยากสุขภาพดีจากภายใน เริ่มต้นที่จุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้